รีบกลับเหรอ กินข้าว เดี๋ยวกูกลับไปกินข้าว เจ๊ข้าวเผื่อกูเรียกบอกบอกแม่มึงบอกคะน้าหมูกรอบกล่องนึง ไม่มีตังค์ว่ะกดกดให้วันหลังได้นะ วันหลังได้นะ วันหลังได้นะ เอาตอนไหนก็บอกเล่นรอ ฮะ อะไรนะ ไม่มีตังค์ไม่ถึง มีอยู่เก้าสิบแปดบาท โอ้กูจะตาย ของเซิร์ฟไหน ของเซิร์ฟไหน ทอง ตัวไหน บอกคะน้าหมูกรอบกล่องนึงจ่ายจ่ายพรุ่งนี้โอเคนะ จ่ายพรุ่งนี้นะอาเจนะ โอ้โห หิวข้าวอาเจขี้เกียจกลับบ้าน คะน้าหมูกรอบกล่องนึง ไอเจแม่งไม่สั่งให้กูไอสัตว์ วอลเล็ตหัวควยไอสัตว์กดก็กดร้อยหนึ่งได้นี่กู เติมแล้วนะ หาขายของให้ไว ไอ้ป่องที่พี่มาของ อุ้ย ของจันดี้ อ้าวเอาว่า เฮ้ยเม่นไงที่เราล้อเม่นไงที่เราล้อ มาว่ะ Data เปลี่ยนสีเว้ย โอ้ย เยอะว่ะเอาเอาเอาพี่เม่นก่อนเลย ให้พี่เม่น มีคะน้าหมูกรอบอะนะเฮียจะเอาเหรอวะ จะเอาเหรออุ้ยพี่เม่นไง พี่เม่นไง พี่พี่ตามพี่เม่นให้พี่เม่นจ๋าพี่เม่นจ๋าพี่เม่นจ๋า พี่เม่นจ๋า พี่เม่นจ๋าพี่เม่นจ๋า อุ้ยโดนยิงหัวโดนยิงหัว ก็ตายเลยพี่เม่นแม่งโหดวะ สู้พี่เม่นไม่ได้วะพี่เม่นแม่งโหด พี่เม่นแตกยัง งาม ร้อยสี่สิบ น้ำหมูกรอบไอ้เหี้ย